สวัสดีนะครับ วันนี้มาสั้นๆกระชับนะครับ วันนี้ก็มาว่าจะมาไกด์ดูว่าผม ทำมามีตัว ออร่าหมุนๆสี่อันแล้วนะ ก็รู้สึกดีใจนะ <laughs> จากผู้เล่น ใหม่ๆก็เริ่มจะแบบอ่ามีทักษะขึ้นมา ลองผิดลองถูก อ่าตอนนี้หมุนหมุนสี่อันแล้ว ตอนแรกได้แค่สอง อ่าได้แค่สองมาสามก็หมุนสามอะครับ เหมือนหมุนสามเนาะอันนี้มันเป็น automation เนาะ เอ่อมีมีออร่าหมุนเท่ๆสามอันนะครับ ก็ขอดีใจแป๊บ อ่า งมอยู่ตั้งนานก็มารู้ตอนที่ อ่ามานั่งดูสร้อยเออเนี่ย ตัวที่ทำให้ตัวที่สามมันเนี่ย ตัวนี้มันทำงานเนี่ย ตัวนี้สร้อยสังเกตสร้อยไหม บรรทัดสีน้ำเงินน่ะบรรทัดสุดท้ายมันเขียนว่าว่องไว แมสไม่มีค่าสำรองเห็นไหม นะตัวสร้อยอ่ะมันเขียนว่า อ่า skill haste H A S T E อ่าไม่ไม่ใช้ค่าสำรอง mana เนาะเออมันเลยรอดรอดไปเลย skill นี้เลยกดกดได้แบบไม่ต้องมีค่าสำรองนะกดไปได้เลยกดใช้ไปได้เลยนะ เออนี้ดูเรากดปุ๊บเราก็สมมุติเรามีอย่างนี้เราก็ ตัวนี้เราต้องใช้อยู่แล้วนะอหิหินสานี่หินสาเนี่ย Control W ปุ๊บกดไปเออตัว ตัวนี้ เนี่ยเนี่ยสามอันเนี้ยเราต้องการด้วยเนี่ย เนี่ย สามอันนี้เราจะใช้หมดเลย determination เนี่ยก็คือเพิ่มออร่าเกาะใช่ไหมเพิ่มออร่าเกาะ พิสุทธิ์เนี่ยธาตุพิสุทธิ์เนี่ย Purity of Immense เนี่ย อ่ามอบไล่ออร่าต้านทานธาตุและป้องกันสถานะเจ็บป่วยต่างๆเรามีมีมีป้องกันธาตุต่างๆ แล้วก็ป้องกันการเจ็บป่วยเนาะเวลาเราโดนพวกมอนพวก แล้วก็มาตัวนี่ไงตัว H A S T E H ว่องไวเนี่ยไล่ออร่าเพิ่มความเร็ว เหมือนเป็น buff ให้เราเนาะเราเคลื่อนที่เร็วขึ้นโจมตีไล่ให้กับคุณ อ่าให้เรา ให้เราเร็วขึ้นอ่ะเคลื่อนที่เร็วโจมตีเร็วเนาะเราก็กดไปเลยครับนี่ปุ๊บ Ctrl T ป้าบหมุน Ctrl R ป้าบหมุน Ctrl E ปึ๊บเรากดไปอย่างนี้แล้วส่วนใหญ่มันก็จะ มันจะก็จะหมุนวนอย่างเงี้ยเราเล่นเกมครับเรามันก็ไม่มันก็จะแบบ auto ไปอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปกดอีกละ มันหมุนของมัน auto ไปละเนี่ยไม่มีวงมีวงหมุนตลอดสามสี่วง เออ เอออ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เต็ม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  มีออร่ามีออร่าอ่านี่นี่ตรงนี้ชัดเจนนะตรงนี้หนึ่งสองสามสี่นะ ไอ้นี่ไอ้หนึ่งสองสามสี่เออ เหมือนสี่วงนะว่าไปก็จะว่าไปก็สี่วงอยู่นะ เออ หงสานะไม่รู้อะไรเป็น <laughs> สี่วงไว้ก่อนเอาโก้ไว้ก่อนนะตอนนี้เออแจ๋วเลยนะครับตอนนี้ อืม ตอนนี้ก็ได้ตัวนี้มาก่อนนะครับเหมือนมีความรู้เพิ่มมาทีนิดวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแชร์ เรื่องนี้แล้วกัน <laughs> เออ โอ้ย ดีใจนะครับก็ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้เราก็เหมือนมี มีวิ่งไววิ่งไวตลอดนะเราก็ผมก็วิ่งไวตลอดแล้วตอนนี้ก็คือได้ตัวตัวนี้มาเจมตัวนี้มาได้เจมตัวนี้มาใส่ อ่าเจมเม็ดนี้นี่เห็นไหม เจมเม็ดนี้มันอ่าบรรทัดสีฟ้าบรรทัดที่สี่นะบรรทัดสีฟ้าบรรทัดที่สี่ที่มันอยู่ข้างใต้เพิ่มมานา มันจะบอกว่าเห็นไหมบรรทัด ที่สี่มันบอกว่าคุณได้รับสถานะทะลุมิติ ขณะ ที่รับผลจากว่องไวแฮสก็เมื่อกี้ออร่าเราที่ได้ได้จากสร้อยอะเนาะที่ได้จากสร้อยไม่สำรองมานาพอเราได้ออร่าตัวนะว่องไวปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะได้ทะลุมิติไปด้วยในตัวเหมือน เหมือนมันพ่วงกันนะเนาะคุณได้รับสถานะทะลุมิติทันทีที่ที่ไอ้ว่องไวทำงานเออง่ายๆว่องไวทำงานทะลุมิติมา <laughs> เออเออเนี่ย เราก็เรียกว่าวิ่งวิ่งเร็วครับวิ่งเร็วขึ้นอ่า แจ่มเลยแจ่มเลยนะ ถือถือว่าแจ๋วๆเลยนะเออ นี่ก็ออร่าออร่าเราทำงานก็ถือว่าใช้ เยี่ยมเลยตอนนี้ผมว่าวิ่งนี่ก็เพลินๆเลยนะเดี๋ยวไปลองวิ่งดูสักนิดนะครับ พี่น้อง อ่า พยายามพาลุยได้ทีละอย่างสองอย่างนะครับแต่ละวัน นี่ อืมไป อืม
When I'm ready and not.
ครับลูกสมุนทำงานได้ดีทีเดียว หาแมปนะครับตอนนี้ผมก็พยายามวิ่งหาแมปเพื่อไปเปิด ได้ของมา นี่ครับเราก็จะมี ตัว ทะลุมิตินะตัวเราก็จะเป็นคล้ายๆใสๆนะวิ่ง วิ่งผ่านม่อนไปได้เลยอ่ะเออวิ่งชนม่อนได้เลยวิ่งทะลุม่อนนะเนาะ
Oi! Over here.
แจ๋วทีเดียวเลย ของในเรา ไปครับวันนี้ก็ไฮไลท์นะ ไฮไลท์ตัวออร่านะถือว่าเข้าใจกันเนาะ มาจากตอนแรกได้แค่สองนะได้แค่สองอ่าได้แค่สอง เราก็ได้มาจาก ตัวสร้อยนะครับใส่สร้อยปุ๊บได้สร้อยมา ได้สร้อยมาสร้อยมันไม่มีค่าสำรองมานาเนี่ย ช่วยได้เลยใส่สร้อยปุ๊บได้เลยทันทีได้แบบ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บป๊บเลยครับสี่ตัวเออ สี่ตัวก็สรุปก็คือ เราก็ต้องมีสร้อยหนึ่งเส้นอ่า มีสร้อยหนึ่งเส้นนะ สร้อยนี่ตัวหัวใจเลยตอนนี้สำหรับผม <laughs> แล้วก็มีอ่ามีสำรองมานาตรงนี้อ่าสำรองมานาเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดนี้ครับ เราต้องอัพอัพ จีเวลตัวนี้มา อัพจีเวลตัวนี้มาให้มี ค่าสำรองมานา มาอัพตัวนี้ ถึงนี่แล้วก็ จุดนี้ก็สำรองมานาต้องอัพนะครับสำรองมานาเนี่ยเนี่ยวงเนี้ย จะเพิ่มค่าสำรองมานาเป็น passive เพิ่มเพิ่มตัวเราให้มีค่าสำรองมานา ก็ อัพตัวนี้มานะ มีวงนี้แล้วก็ ตัวนี้มา เราก็จะมีค่าสำรองมานา นี้ก็เปิดออร่าได้แล้วแล้วก็มีสร้อยมีสร้อยแล้วก็มีออร่าสี่อันละ แจ่มเลยครับแจ่มแจ่มอันนี้ วิ่งสนุกขึ้นก็สั้นๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจออะไรใหม่ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ